หนูจะมารีวิวอะไรคะ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ น้องอะไรคะ
น้องพิมค่ะ
อย่ายกเท้าขึ้นนะคะ เพื่อนๆดูอยู่ อ่า มารีวิวเลยค่ะ อันนี้ยาสีม่วง ยาอะไรลูก
ยา
ยาลดน้ำมูก
แก้ ยาลดน้ำมูก
อ่า น้องพิมกินโชว์เพื่อนๆเลยค่ะ อ้าว เก่งมาก แล้วก็เอาน้ำตามไปเลย กินน้ำตามไปเลยนะคะ อ่า อันนี้แม่ขอ แล้วต่อไปเป็น ยาแก้ไอนะคะ ยาแก้ไอตัวนี้ ยาแก้ไอละลายเสมหะ
ยาแก้ไอละลายเสมหะ
ค่ะ อันนี้ ครึ่งช้อนชา ต้องใช้เซนยังไง
นี่
นั่งลงก่อนนั่งลงก่อน
สิ่งลี้ลับ วนเวียนอยู่รอบตัวเธอ ครั้งนี้ที่
อ่าน้องพิมพ์นั่งลงค่ะ
คือต้องหาหลุมหลบภัย
มองก่อน